สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะครับ วันนี้นะครับผมทำเป็นสื่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบไฟชาร์จ นะครับ เวลามันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟชาร์จเนี่ยนะครับ บางครั้งนะครับปัญหามันไม่ได้เกิดที่ตัวระบบไฟชาร์จนะครับ ตัวแผ่นชาร์จ หรือตัว regulator rectifier ไม่ได้เสีย ตัวขดลวดไม่ได้เสียนะครับ แต่บางที ลูกค้านะครับ หรือช่างเองหลายๆคนเนี่ยอาจจะพลาด เล็กน้อยนะครับ มองข้ามขั้นตอนไปนะครับ เดี๋ยวมองข้ามขั้นตอนไปเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับรถนายแบบนะครับเป็น Honda Wave 110i นะครับ เป็นรถลูกศิษย์ที่เขามาเรียนเนี่ยนะครับ ก็ถือโอกาสให้เขาได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ นะตอนนี้แบตเตอรี่ที่อยู่ในรถนะครับ นะ เดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์วัดนะครับ นะอ้าวขั้นแรกก็บิดไปที่โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกเล้งนะครับ เป็นจุดทศนิยม2ตัวนะครับ วัดไฟแบตเตอรี่ นะครับตอนนี้แบตเตอรี่ที่อยู่ในรถเนี่ยนะครับ วัดได้ 0.46 โวลต์นะครับ 0.46 ไม่ถึง1โวลต์นะครับไม่ถึง1โวลต์ นะแบตเตอรี่ลูกนี้เป็นแบตเตอรี่เก่าเก็บนะครับผมเอามาไว้ใช้เป็นสื่อการสอน นะครับสภาพแบตเตอรี่สวยนะครับแต่ว่าไฟไม่มีนะครับ ทีนี้ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ เอกพจน์ก็จี้ขั้วแบตไว้ ให้ปีชาวิทย์สตาร์ท เมื่อกี้วัดทีแรกวัดได้ 0.46 นะครับแต่ตอนนี้วัดได้ 5 จุด กว่าๆนะครับก็คือเกือบ6โวลต์ เพราะฉะนั้นเจ้าของรถหลายคนนะครับหรือช่างหลายคนก็จะบอกว่ารถคันนี้ระบบไฟชาร์จไม่ทำงานเพราะว่ามันชาร์จออกมาแค่ประมาณ5โวลต์ แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่นะครับนะฮะเพราะว่าตัวแบตเตอรี่อ่ะมันไม่มีไฟตามมาตรฐานอยู่นะครับ นะทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่เอาแบตเตอรี่ที่มันค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับมาติดตั้งแทนนะครับเดี๋ยวเสียเวลาสักครู่หนึ่ง นะครับ ถอดแบตเตอรี่ที่ มันหมดสภาพ ถอดแบตเตอรี่ถอดขั้วไหนก่อนครับ ถอดขั้วลบก่อนนะครับ พอดีช่วงนี้นะครับนักศึกษาผมกำลังเรียนเกี่ยวกับเรื่องระบบ ไฟฟ้าอยู่นะครับ แบตเตอรี่ให้อาจารย์เลยครับ เห็นไหมครับแบตเตอรี่สภาพใหม่เลยนะครับ นะ แต่มันไม่มีไฟแล้วนะครับ เก่าเก็บ ยี่ห้อเดียวกันไหม เหมือนกันเลยครับ YTZ5S USA โอเคครับ ระหว่างรอลูกศิษย์เขาติดตั้งแบตเตอรี่นะครับ นะก็มีเพื่อนสมาชิกหลายคนก็เคยให้ความรู้ตรงนี้ไปแต่ผมก็ขอโอกาสทบทวนอีกทีนะครับ นะฮะ เวลาเราจะทำการชาร์จนะครับแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ มาตรฐาน standard นะครับใช้กระแสในการชาร์จ 0.4 แอมป์นะครับ เวลาที่ใช้ในการชาร์จ 5-10 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะชาร์จเร็วนะครับก็เขียนว่า Quick นะครับใช้กระแส 3 แอมป์นะครับและเวลาที่ใช้ในการชาร์จ 0.5 ชั่วโมงนะครับ กลับไปดู กันใหม่ นะครับ โอเคครับโวนแล้วก็เลือกไปเล้งครับจุดตัวที่ยม2โอเค นะครับตอนนี้วัดค่าแบตเตอรี่ได้ 12.51 โวลต์นะครับเกินกว่าที่เขากำหนดไว้นะครับต้องไม่ต่ำกว่า 12.4 นะครับตอนนี้วัดได้ 12.51 นะครับทีนี้สตาร์ทเครื่องยนต์เดี๋ยวมันติดแล้วปีชาวิทย์ก็เร่งอย่าให้มันดับนะครับ จี้ไว้ให้ดีครับ แล้วก็เร่งขึ้นไป เห็นไหมครับ ชาร์จขึ้นมาเป็น 13.6.7 นะครับ ซึ่งในการเช็ค ไฟชาร์จจริงๆนะครับถ้าไปเปิดคู่มือซ่อมเนี่ยนะครับ เขาจะระบุว่า จะต้องบิดคันเร่งไปที่รอบเครื่องยนต์เท่าไหร่แล้วจะมีกระแสไฟชาร์จเนี่ยชาร์จออกมากี่โวลต์ นะจากกรณีศึกษาคันนี้ก็จะเห็นว่า นะครับ นะ ตอนที่เราเอาแบตเตอรี่นะครับที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับลูกนี้นะครับไปใส่ นะครับ สตาร์ทมือเนี่ยยังไงก็ไม่ติดอยู่แล้วนะครับแต่สตาร์ทเท้าเนี่ยมันติด แล้วพอเวลาเราเอามิเตอร์ไปเช็คเนี่ย มันชาร์จมาแค่ 5 ถึง 6 โวลต์นะหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าระบบไฟชาร์จเรามีปัญหานะครับก็จะรีบไปเปลี่ยนตัวแผ่นชาร์จเปลี่ยนขดลวดอะไรเลยก็ว่ากันไป ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับคือคุณจะต้องตรวจสอบกันว่าแบตเตอรี่เนี่ย มันมีกระแสไฟเต็มไหมนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับ เขาก็เขียนอยู่นะครับนะฮะ เห็นไหมครับเขาบอกว่าต้องไม่ต่ำกว่า 12.4 ผมย้ำนะครับอันนี้คือค่าที่ตามโรงงานเขาระบุมานะครับแบตเตอรี่ที่ดีเนี่ยนะครับเอาเฉพาะโวลต์นะครับต้องไม่ต่ำกว่า 12.4 ถ้ามันต่ำกว่า 12.4 ก็ยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับให้เอาแบตเตอรี่เนี่ยไปล้างทำความสะอาด แล้วก็ไปทดสอบนะครับไปทำการชาร์จแล้วก็ทดสอบการเก็บประจุ นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆนะครับ เอามิเตอร์ไปวัดเลยนะครับพอไปวัดปั๊บแล้วมันขึ้นน้อยแล้วก็บอกว่าระบบไฟชาร์จไม่ทำงาน นะแต่อย่างคันนี้จะเห็นว่า พอเราแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ไปใส่เนี่ยมันก็จะมีการชาร์จเข้าแบตเตอรี่อยู่นะครับเดี๋ยวขอเร่งเครื่องอีกทีนึงครับ โอเคครับ ดังนั้นก่อนที่จะบอกว่าระบบไฟชาร์จไม่ทำงานนะครับ ต้องทำอะไรก่อนครับ
แบตครับ
คุณต้องไปตรวจสอบแบตเตอรี่ก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยมันสมบูรณ์อยู่ไหมนะครับ คำว่าสมบูรณ์นี่ไม่ได้หมายความว่าโวลต์มันได้อย่างเดียวนะครับคือต้องดูได้ว่ามันเก็บประจุไฟอยู่ไหม นะเพราะฉะนั้นถ้าแบตเตอรี่มันไม่สมบูรณ์ นะท่านก็ไปเปลี่ยนอะไหล่ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็มาถามในกลุ่มว่าเปลี่ยนแล้วแล้วทำไมมันยังไม่ชาร์จ นะก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ